เจริญพร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ พูดถึงเรื่อง มารไม่มีบารมีไม่เกิด คำว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดหมายความว่า เวลาเราทำความดี หรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ถูกต้อง ดีงาม มันอาจจะมีใครบางคนที่ไม่เห็นด้วย ขัดขวาง ท้วงติง ต่อต้าน ซึ่ง เรื่องเหล่านั้นสำหรับคนที่อ่อนไหว หรือไม่มั่นคงในคุณงามความดีก็อาจจะรู้สึก ไม่พอใจหงุดหงิด บางทีก็อาจจะเบื่อหน่ายไปด้วยซ้ำไป คือไม่ยินดีที่จะทำความดีนั้น อย่างต่อเนื่อง เพราะมองว่า ถ้าฉันทำความดี ฉันตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนแล้ว คนอื่นต้องเห็นด้วยสิ เห็นดีเห็นงามสิ ต้องสนับสนุนสิ ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ คนเหล่านั้นเขาเห็นด้วย สนับสนุน หรือ เปิดโอกาสให้ทำ เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย มันไม่มีใครที่จะเข้าใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีใครที่จะเห็นด้วยเราในทุกๆเรื่อง แม้ว่าเราจะทำสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เหมาะสม บางครั้งเขาอาจจะไม่เห็นด้วยในบางจุด อาจจะ ไม่ยินดี ไม่พอใจ หรือ อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้น มันขัดขวางผลประโยชน์ของเขา มันทำให้เขารู้สึกแย่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ มันก็จะมีคนอยู่แล้วล่ะ ที่จะไม่เข้าใจเรา จะไม่เห็นด้วย จะขัดขวาง จะท้วงติง เพราะฉะนั้น ถ้าเชื่อมั่นในความดี เราก็อย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้ ให้เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ธรรมดาของชีวิต เพราะเราเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคนอื่น แม้ว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาทำความดีบางครั้งเราก็ไม่เห็นด้วยในบางแง่มุมใช่ไหม เราก็ไม่ดีสนับสนุนเขา เผลอๆบางทีก็อาจจะนินทาเขาด้วยซ้ำไป ถ้าเราไม่ได้เห็นด้วยกับความดีของคนอื่นที่เขาทำ ทุกๆเรื่อง ทุกๆคน บางคนเราเห็นด้วยมากหน่อย บางคนเราเห็นด้วยน้อยหน่อย บางคนเราไม่เห็นด้วยเลย แม้ว่าคนคนนั้นจะ ทำดีในแบบที่ เราเคยทำมาก่อน เคยเห็นดีเห็นงามมาก่อนก็ตามที แต่พอความรู้สึกเราเปลี่ยนไปหรือมุมมองที่เป็นอคติ เราเกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้น ทำให้เรา ไม่ยินดี ไม่พอใจไม่ประทับใจ บางทีก็อาจจะถึงขั้นที่ขัดเคืองใจด้วยซ้ำไปเมื่อเห็นฝ่ายนั้นเขาทำในสิ่งที่ดีงาม บางท่านอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้มีแบบนั้นฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเรามองดูนะ ว่าถ้าคนในชีวิตของเราเนี่ยทำอะไรบางอย่างตัดสินใจอะไรบางอย่าง เราเห็นด้วยเรายินยอมสนับสนุนเขาทุกๆเรื่องหรือเปล่า มันก็ไม่ถูกไหม เราอาจจะไม่ถึงขั้นอิจฉาริษยาหรือรังเกียจ โกรธเกลียด แต่เราก็จะเฉยเมย แทนที่จะสนับสนุนให้กำลังใจ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เห็นด้วยเพราะเราไม่ได้เข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของเขา เพราะฉะนั้นเราเองก็มีโอกาสที่จะ ไม่เห็นด้วย ไม่สนับสนุน และบางทีก็ต่อต้าน การกระทำคำพูดและความคิดของใครบางคน เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนอื่นจะเป็นแบบนั้นกับเราบ้างจะทำแบบนั้นกับเราบ้าง และการที่มีสิ่งนี้มันทำให้ เราได้ ฝึกฝนตัวเอง ให้ได้เข้มแข็ง ให้ได้กล้าหาญ ให้ได้อดทน ให้รู้จักปล่อยวางและให้อภัย ทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น และพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แหละมันจึงพัฒนาเราไปได้ ถ้าคนเขาคล้อยตามเห็นด้วยสนับสนุนเราทุกๆเรื่องที่เราทำ มันก็คงเป็นเรื่องแปลก และถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราคงไม่ได้ฝึกฝนความอดทน การปล่อยวางการให้อภัยการเข้าใจโลก ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตลอดทำอะไรก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญชื่นชมรางวัลตลอดเลย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่ต้องอาศัยความเพียรพยายามอะไร เพราะมันราบรื่น เพราะมันง่ายในการทำ เรามองดูว่า หนทางที่มันยากลำบากนี่แหละ มันฝึกคนนะ แต่หนทางที่มันราบเรียบ โรยด้วยกลีบกุหลาบเนี่ยมันไม่ได้ฝึกใครเลย สำหรับคนที่ทำงานหนักเป็นประจำ ร่างกายจะแข็งแรง คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ก็จะมีภูมิคุ้มกันอย่างดี ต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ คนที่ฝึกตัวเองอยู่สม่ำเสมอก็จะทานทนอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงมีสำนวนที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด มารในที่หมายถึง ผู้ที่คอยขัดขวาง กลั่นแกล้ง ทำลายทำร้ายเรา ในความหมายเชิงลึกก็คือ ผู้ที่ขัดขวางคุณงามความดี ของผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรา ได้ประจบประสบพบเจอมาร ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของคนนะ ข้างนอกสถานการณ์ข้างนอก หรือ มารข้างในใจเรา คือกิเลสทั้งหลาย ความชั่วทั้งหลาย ที่มันจะดึง จะหน่วงเราไม่ให้ทำคุณงามความดี เช่นความตระหนี่ทีเหนียว ความขี้เกียจ ความอ่อนแอ ความโง่เขลาเป็นต้น คิดจะทำความดี ทำได้สักพักหนึ่งก็ ไม่เอาละ ขี้เกียจ <laughs> อันนั้นก็เป็นมารนะ และเป็นมารตัวฉกาจด้วย เป็นมารที่เรามักจะนอนกอดอยู่กับมัน เป็นมารที่แอบย่องมาอยู่ข้างหลังเรา คอยบงการเรา ถ้าเรากลัวหรือเกลียด มารข้างนอก เราควรจะกลัวและเกลียดมารข้างใน เราพยายามต่อต้านผลักไสคนที่ต่อต้าน หรือไม่เห็นด้วยกับเรา ในการทำคุณงามความดีต่างๆ เราก็ควรที่จะรังเกียจความชั่วในใจเราด้วยเหมือนกัน ควรจะหาวิธีการกำจัดมารเหล่านี้ออกจากใจ เพราะมันจะฉุดรั้งเรา ให้ตกต่ำ ให้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีประการต่างๆ ท่านเข้าใจหลักการตรงนี้เนี่ย เราก็จะ สามารถฝึกฝนตนเอง ทั้งในแง่ให้แกร่งให้เข้มแข็ง จนสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากมารข้างนอก และสามารถจะ บรรเทา หรือละ มารที่อยู่ข้างในใจตัวเอง การเราสามารถละความชั่วในใจได้ เราก็สามารถจะประสบความสำเร็จ ความสุขความเจริญในชีวิตได้อย่างดี และมารข้างในสำคัญ มีอิทธิพล ให้ผลรุนแรง มากกว่ามารข้างนอก เราอาจจะปัดป้อง ต่อสู้กับมารที่เป็นบุคคลข้างนอก ได้บ้างในบางครั้งบางครา แต่มารข้างในใจเนี่ย บางครั้งถ้าไม่ระวังถ้าไม่มีสติ และไม่ใช้ปัญญาเพียงพอ อาจจะมองเห็นว่ามันเป็นมิตรนะ เพราะมันเห็นได้ยากกว่า มันอยู่กับเรา มันเกิดขึ้นในใจเรา ทุกๆครั้งที่เราขาดสติ เราเผลอไป เช่นตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างปั๊บ แล้วความกลัวก็ฉุดรั้งไว้ว่า เฮ้ยอย่าทำเลยเดี๋ยวมันพัง อย่าทำเลยมันเดี๋ยวมันจะล้มเหลว อย่าทำเลยมันเดี๋ยวมันจะเสียหน้า ถ้ามีปัญหาขึ้นมาเราแก้ เราจะแก้ยังไง ก็เกิดความกลัว สุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำ ความกลัวก็จะเป็นมารที่ทำร้ายเรา มันดูเหมือนเป็นมิตรผู้หวังดีนะ คอยบอกเราว่าระวังนะ <laughs> คอยเตือนเรา ดูเป็นมิตรน่าดูเลย แต่จริงๆคือ ความกลัวนั่นแหละ จะปิดกั้นโอกาสแห่งความสำเร็จแก่เรา ใครที่จะทำอะไรแต่ละอย่างก็กลัวไม่กล้าเสี่ยง นั่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา กลัวมีปัญหา กลัวอุปสรรค กลัวล้มเหลว กลัวสารพัด สุดท้ายเลยไม่ต้องทำอะไร หรือทำไปก็ทำไม่สุดอะ ทำไม่เต็มที่ ทำครึ่งครึ่งกลางๆ พอมีคนไม่เห็นด้วยก็นั่นไงฉันว่าแล้ว ไม่มีใครเห็นด้วยกับฉันไง ฉันอย่าอย่าทำเลยดีกว่า นั่นแหละมาร มารที่มีเสียงดังมาก กระหึ่มอยู่ในใจเรา มารข้างนอกหยุดเราได้แค่ชั่วครู่ชั่วยาม แต่มารข้างในถ้าไม่ระวังมันหยุดเราชั่วชีวิต บางคนเจอปัญหาแค่เรื่องเดียว หนักๆเข้าไปในชีวิต ล้มทั้งยืนเลย ไม่สามารถลุกขึ้นมาตั้งตัวใหม่ และก้าวต่อไปอย่างมีพลังได้เหมือนเดิม เข็ดขยาดกับการใช้ชีวิต ที่มีพลังมีอิสระ ในการตัดสินใจในการใช้ชีวิต นั่นเพราะอะไร เพราะมารนั่นแหละ หลอกลวงเรา วันนี้ก็จะฝากเพียงเท่านี้นะ ตั้งสติให้ดี สังเกตให้ดี ว่า มีมารอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวัน ความกลัว ความขี้เกียจ ความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัว อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ล้วนแล้วแต่เป็นมาร อะไรที่ฉุดรั้งเราไม่ไม่ให้ทำคุณงามความดีอ่ะ เรียกว่ามารทั้งสิ้น ถ้าเราสังเกต และ ละมันได้ เราก็ไม่ต้องกลัวมารข้างนอกอีกต่อไป เพราะมารข้างนอกขวางคนที่ มีสติ มีปัญญา อย่างแท้จริงไม่ได้ ขอเจริญพร